สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 31 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 โมง เช้าครับ นำเรื่องราวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ เงินเข้าใน 3 เดือนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ สิงหากันยาตุลา ดังนี้ครับ เงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านผู้ชม คงคุ้นเคยดี จะมีเงินเข้าทุกวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 15 18 และ 22 ของเดือน เป็นแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ และก็ล่าสุด มติคณะรัฐมนตรี อนุมัติงบประมาณ เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมอีกเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ นะครับ เดือนละ 200 อีก 2 เดือน จะได้เดือนใดวันที่เท่าไหร่ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะว่าเดือนสิงหากันยาตุลาคมนี้ ก็จะมีวงเงินเข้า ทั้งเหมือนกันและไม่เหมือนกันในแต่ละเดือน ดังต่อไปนี้ครับ เดือนสิงหาคมครับวันที่ 1 วงเงินปกติ 200 300 ที่เคยได้ทุกเดือนเข้าครับ 1 สิงหาคมนะครับ เริ่มใช้ได้ วงเงินรูดซื้อสินค้าปกตินะครับ ในขณะที่เดือนกันยายนกับเดือนตุลาคมก็เปรียบเทียบกันไปเลยนะครับ1 กันยายนวงเงิน 200 300 ปกติเข้าเหมือนที่เคยได้รับครับ 1 ตุลาคม วงเงิน 200 300 รูดสินค้าปกติก็เข้าทุกเดือนเหมือนที่เคยได้รับ สรุปสิงหากันยาตุลา 3 เดือนนี้เข้าเหมือนกันนะครับ ค่ารถโดยสาร 500 ครับ 1 สิงหาก็เข้า 1 กันยาเข้า 1 ตุลาเข้าครับ ค่าก๊าซ45 บาทค่าก๊าซ100 บาทต่อ 3 เดือน จริงๆแล้ววงเงินนี้เข้าตั้งแต่เดือน กรกฎาคมครับเข้าวันที่ 1 หากใครไม่ใช้เลยในวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม วันที่ 1 สิงหาเป็นต้นไปใช้ได้นะครับ แล้วก็หากใครยังไม่ใช้ในช่วง 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหา พูดง่ายๆว่า 2 เดือนเลย กรกฎาคมกับสิงหาไม่ใช้ กันยาก็ยังมีให้ใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ค่าก๊าซ100 บาทต่อ 3 เดือนนี่ กรกฎาคมสิงหากันยาใช้เดือนไหนไปแล้วเดือนต่อไปจะไม่มีครับ ต่อไปครับเดือนตุลาค่าก๊าซ100 บาทต่อ 3 เดือนว่ายังไง เดือนตุลาคมค่าก๊าซจะกลับมาเข้า 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่มีการต่อมาตรการ100 บาทต่อ 3 เดือนออกไปอีก 1 ตุลาจะเข้า 45 บาทนะครับ แล้วก็ ตุลาพฤศจิกาธันวาใช้ได้ 1 ครั้ง นะครับ ยังอยู่ที่วงเงินวันที่1ของทุกเดือนครับ ต่อไปเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อครับ200 บาท สิงหาคมวันที่1เงินนี้ยังไม่เข้านะครับ ต่อไปเงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะเข้าวันที่1ของทุกเดือน1กันยายนเข้าครับ200 บาทนะครับ1ตุลาคมก็เข้า200 บาทครับ ต่อไปเป็นวันที่15ของทุกเดือนเงิน50 บาท100 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้สูงอายุตามเกณฑ์นะครับ15สิงหาเข้าครับซึ่งวันที่15สิงหาคมนี้ เข้านี้เป็นเงิน50 บาท100 บาทผู้สูงอายุเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนมิถุนายนนะครับ15สิงหา15กันยาเข้าครับเป็นเงิน50 บาท100 บาทเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนกรกฎาคมครับ เดือนตุลาคม15ตุลายังไม่มีกำหนดว่าจะเข้าครับเพราะการจ่ายเงินผู้สูงอายุ จ่ายถึง15กันยายนนะครับ65ซึ่ง15กันยายน65เป็นเงินผู้สูงอายุ50 บาท100 บาทของเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนเงินผู้สูงอายุ100 บาท50 บาทของเดือนสิงหาเป็นต้นไปยังไม่มีกำหนดเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต่อไปเงินทุกวันที่18ของเดือนครับ เงินค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าครับ18สิงหามีกำหนดว่าจะเติมเงินเข้าให้นะครับ18กันยาก็จะเติมเงินเข้าให้ และก็18ตุลาก็จะเติมเงินเข้าให้ตามเงื่อนไขการได้คืนครับ ต่อไปทุกวันที่22ของเดือนเป็นเงิน เพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ22สิงหาเข้าครับ22กันยาเข้าและ22ตุลาเข้าครับ ทั้งหมดก็คือสรุปให้ฟังว่า ในวงเงินต่างๆที่จะมี ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายนั้นสิงหากันยาตุลา เงินอะไรเข้าเงินอะไรไม่เข้าครับก็ตามที่อธิบายมาเมื่อกี้นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ